คำถามเรื่องความฝัน ไคลออนที่รัก มีผู้รับสารหลายคนบอกว่าเราควรที่จะใส่ใจกับความฝันของเราด้วย และก็บอกว่าเราไม่ควรที่จะใช้หนังสือทำนายฝันอีกต่อไปแล้ว เพราะว่าสัญลักษณ์ต่างๆที่อยู่ในนั้นมันเป็นสัญลักษณ์เก่าที่ไม่สามารถใช้ได้อีกต่อไปแล้ว และพวกเขาก็ยังบอกอีกว่าความฝันของเราคือการปลดปล่อยพลังงานเก่าของเราออกไป ดังนั้นควรที่จะวิเคราะห์ความฝันอย่างไรดี คุณจะสามารถอธิบายได้หรือไม่ว่าเราควรจะเข้าใจความฝันของเราได้อย่างไร คำถามที่สอง ไคลออนที่รักหลายปีมาแล้วที่ฉันสามารถจดจำความฝันในตอนหลับนะคะ ของฉันได้และฉันก็พยายามที่จะแปลความหมายของพวกมันออกมา ว่ามันหมายความว่าอย่างไร และเพื่อดูว่ามันจะสามารถบอกอะไรฉันเกี่ยวกับตัวฉันเองได้บ้าง และวันนี้ฉันมีความคิดอะไรบางอย่างขึ้นมา และฉันก็สงสัยว่าคุณจะสามารถคอมเมนต์อะไรบางอย่างเกี่ยวกับพวกมันได้หรือไม่ และก็คอมเมนต์เกี่ยวกับการฝันแบบมีสติด้วย และต่อไปนี้คือความคิดของฉัน ความฝันของฉันคือสิ่งที่ฉันจินตนาการขึ้นมาเองหรือเปล่า และมันก็ยังเป็นโลกแห่งความเป็นจริงของฉันด้วยหรือเปล่า ฉันเดาว่าไม่ว่าจะเพราะอะไรก็ตาม การเปลี่ยนฉากไปมาอย่างต่อเนื่องในฝันของเรานั้น มันเกี่ยวข้องกับความจริงที่ว่าโลกแห่งความเป็นจริงที่แท้จริงของเรานั้น มันซ้อนทับกันอยู่เป็นชั้นๆ และเป็นหลากมิติ และสามารถเปลี่ยนแปลงได้ในชั่วพริบตา ยิ่งกว่านั้นมีใครจะบอกไหมว่าโลกในความฝันของเราไม่ใช่โลกแห่งความเป็นจริงทางเลือกอื่นของเราเองที่อยู่ในระนาบอื่น หรือในมิติอื่นที่เกิดขึ้นจากการเลือกของเราเอง หรือไม่ก็เกิดขึ้นจากการไม่เลือกของเราเองเมื่อในอดีต ซึ่งบางทีโลกแห่งความเป็นจริงทางเลือกอื่นเหล่านี้ ก็อาจจะกำลังแสดงบทบาทอยู่ในจิตใต้สำนึกของเราเองก็ได้ เพื่อกระตุ้นและกระแทกให้เราซึ่งอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงนี้ ต้องเรียนรู้ในสิ่งที่เราจะได้เรียนรู้แล้ว หรือกำลังพยายามเรียนรู้อยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงอื่นๆของเราเองก็ได้ใช่ไหม คำตอบ อันดับแรก พวกเราจะขออธิบายเหตุผลเรื่องของความฝัน และกระบวนการที่เกี่ยวข้องกับความฝันให้พวกคุณฟังซะก่อน ซึ่งพวกเราจะอธิบายให้ดีที่สุดเท่าที่จะสามารถทำได้ มันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณพูดมานั่นหรอกนะ เพราะว่ากลไกการฝันของมนุษย์โลกนั้น มันมีความสลับซับซ้อนอย่างที่สุด ดังนั้นแม้แต่หลังจบคำอธิบายนี้แล้ว คุณก็อาจจะยังไม่เข้าใจทั้งหมดก็เป็นได้ ด้านชีวภาพ ในด้านชีวภาพจริงๆแล้ว ความฝันก็คือการปลดปล่อยความทรงจำออกไป แล้วเขียนมันขึ้นมาใหม่ มันเป็นวิธีการหนึ่งในการเคลียร์ความคิดจิตใจ ซึ่งร่างกายจะต้องทำเพื่อจัดระเบียบใหม่ให้กับสมองในระหว่างที่ร่างกายกำลังหลับอยู่ มันจะเป็นการโยกย้ายความทรงจำไปมา เพื่อจัดลำดับความสำคัญของสถานที่ที่จะใช้เก็บบันทึกความทรงจำเหล่านั้นเอาไว้ ดังนั้นในกระบวนการนี้พวกคุณจึงมักจะเห็นภาพวับวับแวมแวมของสิ่งที่มันกำลังทำอยู่ในความฝัน แต่นี่คือข้อเท็จจริงทางคลินิกที่ยังไม่ถูกตรวจพบหรือได้รับการยอมรับจากนักวิทยาศาสตร์ของพวกคุณ แต่อย่างไรก็ตามในเร็วๆนี้เมื่อใดก็ตามที่พวกคุณสามารถทำแผนที่พลังงานของสมองแบบเรียลไทม์ได้สำเร็จแล้ว พวกคุณก็จะเห็นมันเอง แต่ก็อย่าลืมซะล่ะว่าพวกคุณเคยอ่านเจอที่ไหนมาก่อนแล้ว ที่นี่ไงจากผู้แปลนะคะ ด้านจิตวิทยา ความทรงจำที่จะถูกโยกย้ายไปมาจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งนั้น ส่วนใหญ่แล้วจะเรียงลำดับความสำคัญตามแรงขับดันของความกลัว ความรัก ความชอบ และแม้แต่การเสพติดของพวกคุณเอง ซึ่งนี่แหละคือลำดับชั้นที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงไปมากเลย และจะให้ผลการทดสอบเหมือนเดิมทุกครั้ง ในการวิเคราะห์ทางจิตวิทยา ตลอดระยะเวลาหลายร้อยปีมานี้ของมนุษยชาติ ดังนั้นคุณสมบัติต่างๆที่ไม่เป็นแบบเส้นตรง เช่นการพบเห็นผู้คนไปอยู่ในสถานที่ที่เขาไม่เคยอยู่มาก่อน หรือว่าพบเห็นเขาไปอยู่ในสถานที่ที่เขาไม่สามารถไปอยู่ได้จริงๆในโลกสี่มิติ ซึ่งเป็นเรื่องธรรมดาของความฝัน เพราะว่าสมองกำลังโยกย้ายสิ่งต่างๆเหล่านี้ด้วยวิธีการที่ไม่เป็นเส้นตรงอยู่ ลองคิดถึงมันแบบนี้ดูสิ สมมุติว่าคุณกำลังหอบหิ้วกล่องใบหนึ่งอยู่ ซึ่งภายในบรรจุภาพถ่ายประสบการณ์ชีวิตทั้งหมดของคุณเอาไว้ ในวงเล็บนะคะ ไม่แน่ใจว่าไคลออนกำลังอธิบายถึงประสบการณ์ชีวิตของภพชาติปัจจุบันนี้เพียงอย่างเดียว หรือว่าหมายถึงของภพชาติอื่นๆด้วยนะคะ จากผู้แปลค่ะ แต่แล้วทันใดนั้น คุณก็ได้ทำกล่องใบนั้นร่วงหลุดมือลงไป แล้วภาพถ่ายเหล่านั้นก็หล่นกระจัดกระจายเต็มพื้นไปหมด ดังนั้นคุณจึงจำเป็นต้องค่อยๆเก็บพวกมันขึ้นมาทีละใบทีละใบ แต่ว่าในขณะที่คุณกำลังเก็บพวกมันขึ้นมาอยู่นั้น มันก็ไม่ได้เรียงลำดับเหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว ดังนั้นทั้งภาพถ่ายของอดีตและปัจจุบันจึงผสมปนเปกันไปหมด และในขณะที่คุณกำลังถือภาพถ่ายเอาไว้ในมืออยู่นั้น ภาพของคุณป้าแซลลี่ ก็ไปติดกับภาพของบ้านที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อนเลย และเธอก็ยังไปเยี่ยมลูกๆของคุณที่เธอไม่เคยพบมาก่อนเลยด้วย นอกจากนี้ตอนที่คุณเก็บภาพขึ้นมานั้น คุณก็ยังเลือกที่จะเก็บภาพบางภาพที่มีพลังงานมากกว่า หรือที่มีความหมายสำหรับคุณมากกว่าขึ้นมาก่อนด้วย เพราะว่าคุณจะต้องนำเอาพวกมันไปเข้าไฟล์เก็บไว้ในที่ที่พิเศษเฉพาะที่ไหนสักแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นที่ที่สมองจะสามารถเข้าถึงได้ง่ายๆ ดังนั้นสมองจึงเรียงลำดับความทรงจำเหล่านี้เอาไว้ในลักษณะที่จะทำให้การเข้าถึงมีประสิทธิภาพจริงๆ ซึ่งนี่แหละคือเหตุผลที่ว่าทำไมการวิเคราะห์ทางจิตวิทยาจึงมีประโยชน์มากในอดีต ด้านจิตวิทยาด้วยการมาถึงของพลังงานใหม่ จึงทำให้ศักยภาพแห่งความเป็นไปได้ทั้งหมดของเหล่า Lightworkers และสถานการณ์เลื่อนระดับขึ้นเกิดการเปลี่ยนแปลงไป และยังได้ทำให้ชิ้นส่วนใหม่เอี่ยมที่น่าฉงนของความฝันปรากฏตัวขึ้น ดังนั้นความตระหนักรู้ที่เพิ่งค้นพบของพวกคุณอยู่ๆจึงได้กลายไปเป็นส่วนหนึ่งของการจัดเรียงลำดับใหม่ของความทรงจำดังกล่าวนี้ไป นอกจากนี้ถ้าพวกคุณกำลังทำงานกับมันอยู่ หมายถึงเป็น Lightworker นะคะ กระบวนการฝันของพวกคุณก็จะเปลี่ยนจุดประสงค์ของมันเองไป เพราะว่าตอนนี้มันจะเป็นการปรับปรุงแก้ไขข้อมูลในอดีตที่อยู่ใน ดี เอ็น เอ ของพวกคุณใหม่ หมายถึงเพิ่มเติมจากการคัดเลือกที่เก็บข้อมูลของเซลล์ประสาทที่ได้กล่าวถึงไปแล้วข้างบนนี้ในหัวข้อด้านชีวภาพนะคะ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่อธิบายได้ยากมาก ลองคิดถึงมันแบบนี้ดูสิ กลับไปที่ภาพถ่ายที่หล่นกระจัดกระจายอยู่บนพื้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง แต่คราวนี้ในขณะที่คุณกำลังหยิบภาพขึ้นมาทีละภาพอยู่นั้น คุณก็จะมีการปรับปรุงแก้ไขอารมณ์ความรู้สึกและพลังงานที่อยู่ในภาพเหล่านั้นไปด้วย โดยการนำเอาจิตใจดวงใหม่ของผู้ที่รู้แจ้งแล้วเข้าไปใส่ไว้แทน ดังนั้นตอนที่คุณพ่อที่เคยข่มเหงรังแกคุณก็จะกลายไปเป็นหุ้นส่วนกรรมของคุณไป และก็จะกลายไปเป็นผู้มีอุปการะคุณของคุณไป ที่ได้ช่วยป่วนชีวิตของคุณให้ต้องเป็นแบบนั้น ส่วนพี่ชายของคุณคนที่ฆ่าตัวตายไปนั้น และได้ทำให้ครอบครัวต้องอับอายนั้น ตอนนี้ก็จะกลายไปเป็นคนที่ให้ของขวัญแก่คุณไป เพราะว่ามันจะเหมือนกับว่าเขาได้เตะก้นของคุณเพื่อให้คุณออกไปค้นหาวิถีแห่งจิตวิญญาณให้มากขึ้น อะไรแบบนั้น ส่วนคู่สมรสที่รักคุณและอาจจะกำลังนอนอยู่ข้างๆคุณในตอนนี้ ก็จะกลายไปเป็นคนที่มีคุณค่าสำหรับคุณมากขึ้นไปอีก ในสายตาอันศักดิ์สิทธิ์คู่ใหม่ของคุณ เพราะฉะนั้นแล้ว คุณจึงไม่เพียงแค่จัดเรียงลำดับความทรงจำเหล่านั้นใหม่เท่านั้น แต่สมองของคุณยังได้ช่วยแก้ไขพวกมันใหม่อีกด้วย นี่แหละคุณลักษณะใหม่ที่ทรงพลังอำนาจมาก ที่แสดงให้เห็นถึงความมีสิทธิอำนาจใหม่ของมนุษยชาติ และนี่ก็คือหัวใจสำคัญของคำสอนทั้งหลายของไคลออน และรวมถึงผู้ส่งสารแห่งยุคพลังงานใหม่ทุกๆรูปธรรมด้วย คราวนี้ภาพถ่ายที่คุณเก็บขึ้นมาก่อนเพื่อนนั้น ก็คือภาพถ่ายที่คุณกำลังแก้ไขมันอยู่ และเพราะฉะนั้นแล้วก็จะคือการเปลี่ยนแปลงเส้นกาลเวลาของคุณ ในสถานที่ที่เรียกว่าดาวเคราะห์โลกดวงนี้นั่นเอง คุณสมบัติทางชีวภาพและคุณสมบัติทางจิตวิทยาจะทำงานร่วมกันอย่างเต็มที่กับระดับการรู้แจ้งของคุณเอง เพราะว่าพวกมันเป็นตัวสนับสนุนของแผนการอันศักดิ์สิทธิ์ในร่างกายเนื้อของคุณ และพวกมันก็ถูกจัดเรียงลำดับความสำคัญใหม่แล้ว เพื่อช่วยให้คุณสามารถเติมเต็มการเปลี่ยนแปลงใน ดี เอ็น เอ ของตัวเองได้ เอาล่ะ ทีนี้แล้วเราจะแปลความหมายของความฝันอย่างไร ผู้รับสารคนอื่นๆพูดถูกแล้วล่ะ ที่บอกว่าสัญลักษณ์ต่างๆที่อยู่ในหนังสือทำนายฝันแบบเก่านั้น มันใช้ไม่ได้แล้วในยุคพลังงานใหม่นี้จากผู้แปลนะคะ ถ้าคุณกำลังมุมานะเพื่อการรู้แจ้งของตัวเองอยู่นะ เพราะว่าการแปลความหมายแบบเก่านั้นจะไปบั่นทอนคุณลักษณะทางด้านจิตวิญญาณแบบใหม่ของกระบวนการนี้ไป ดังนั้นตอนนี้คุณจึงควรที่จะมองดูความหมายของความฝันในแง่ของจิตวิญญาณอย่างเดียวเลย เช่น คุณฝันถึงคุณป้าแซลลี่ใช่ไหม ทำไมล่ะ เพราะว่าบางทีคุณอาจจะกำลังแก้ไขความรู้สึกที่เคยมีต่อเธออยู่ก็ได้ เพื่อนำเธอเข้ามาสู่มุมมองใหม่ หรือบางทีเธอก็อาจจะกำลังมาเยี่ยมคุณแบบหลากมิติอยู่ก็ได้ เพื่อช่วยคุณจัดการและแก้ไขเรื่องราวของเธอที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของคุณ ส่วนเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ปกติมากๆเลย คือฝันเห็นพ่อแม่ที่ตายไปแล้ว หรือฝันเห็นคนที่ได้ตายจากโลกสี่มิติของคุณไปแล้ว คุณเห็นไหมว่ามันซับซ้อนมากๆ แต่มันก็ได้เปลี่ยนไปแล้วจริงๆ หมายถึงสัญลักษณ์ที่จะนำมาใช้แปลความหมายของความฝัน มันได้เปลี่ยนไปแล้วจากผู้แปลนะคะ ดังนั้นในความฝันให้พวกคุณมองหาอะไรที่ไม่ใช่สิ่งที่เป็นแบบเส้นตรงแทน และสุดท้ายจะบอกใบ้ให้นะ ถ้าพวกคุณคนใดฝันซ้ำๆ เกี่ยวกับกระบวนการอะไรสักอย่างหนึ่ง หรือเพลงไหนสักเพลงหนึ่ง หรือการกระทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ที่ดูเหมือนว่าฝันแทบจะทั้งคืนเลย แม้ว่าจริงแล้วความฝันจะเกิดขึ้นเพียงแค่ระยะเวลาสั้นๆ ไม่กี่วินาทีเท่านั้นเองก็ตาม ให้รู้ไว้เลยว่ามันไม่มีความหมายอะไรหรอก ดังนั้นจงอย่าไปพยายามแปลความหมายของมันเลย เพราะว่ามันคือม่านหมอกที่ใช้บดบังเพื่อให้สมองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์รวมเป็นหนึ่งเดียวกันได้เท่านั้นเอง เพราะว่าสมองจะสร้างลูปสะท้อนกลับขึ้นมา ในขณะที่มันกำลังทำสิ่งสวยงามอะไรสักอย่างอยู่ เพื่อไม่ให้ใครมองเห็น ซึ่งจะเต็มไปด้วยสมรรถภาพใหม่ๆ สำหรับจิตสำนึกความตระหนักรู้ของพวกคุณ คำถามเรื่องความฝันต่อนะคะ ไคลออนที่รัก มันจะเป็นไปได้ไหมที่จะกลับไปรื้อฟื้นความฝันของใครสักคนหนึ่ง ที่เคยฝันเอาไว้ตั้งแต่เมื่อต้นปีนะครับ ขอบคุณครับ คำตอบ อย่าว่าแต่ต้นปีเลยนะ ภพชาติต้นๆก็ยังได้เลย เพราะว่าความฝันบางชนิดนั้นก็เป็นหน้าต่างให้กับจิตวิญญาณของพวกคุณบนโลกใบนี้ และความฝันทั้งหลายก็เป็นของหลากมิติด้วย และก็ไม่สามารถเอาไปเทียบกับช่วงเวลาตื่นได้ด้วย นั่นแหละคือเหตุผลที่ว่าทำไมมันถึงได้น่าพิศวงนัก จากมหาเทพไคออน พี่ฝนขอเสนอความคิดเห็นนะคะ ความฝันพี่ฝนสรุปได้ว่ามันไม่มีอะไรเลยค่ะ ในการที่จะแปลความหมายของความฝันนะคะ พี่ฝนก็ได้รับสัญญาณเรื่องของการอ่านเพจข้อความจากต่างมิติในตอนที่หลับๆตื่นๆนะคะ ว่าให้เอาเพจนี้มาอ่านเพื่อส่งต่อให้เป็นความรู้ เป็นการเปิดโลกให้หลายๆคนนะคะ ซึ่งมีครูหลายท่านเลยที่ได้ส่งความรู้บอกเล่าความรู้ที่มากมายมหาศาลกับพี่ฝนนะคะ ก็ขอให้ทุกคนได้ประโยชน์แล้วก็ได้คุณค่าจากข้อความเหล่านั้นแล้วก็ส่งต่อออกไปเพื่อที่จะมีความรู้ใหม่ๆ แล้วก็รับสิ่งดีๆกันมากมายนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ และสวัสดีค่ะ